รูปแบบโครงสร้างการทำงาน ทรัพยากรในระบบมีอยู่อย่างจำกัดในการใช้งาน ดังนั้นจึงต้องเกิดการแย่งเข้าใช้ทรัพยากรนั้น ชนิดของทรัพยากรในที่นี้ แบ่งออกเป็นเนื้อที่ว่างในหน่วยความจำ เวลาในการประมวลผล ไฟล์ และอุปกรณ์ Input-Output เมื่อ process ต้องการเข้าใช้ทรัพยากร ต้องมีการร้องขอ แล้วก็ออกจากการใช้ทรัพยากรนั้น หลังจากเสร็จสิ้นการทำงานณส่วนนั้น จำนวนการร้องขอใช้ทรัพยากร จะต้องไม่มากกว่าจำนวนทรัพยากรที่มีอยู่ในระบบ ดังนั้นสามารถลำดับการทำงานของ process ในการใช้ทรัพยากรดังนี้ 1. Request ถ้าในกรณีที่การร้องขอไม่สามารถได้รับการตอบสนองทันที อาจเนื่องจากทรัพยากรขณะนั้นกำลังถูก process อื่นใช้งาน แล้ว process ที่ทำการร้องขอเข้ามา ต้องรอจนกว่าจะเข้าใช้ทรัพยากรนั้นได้ 2. Use สามารถทำงานบนทรัพยากร เช่น การพิมพ์งานผ่านทางเครื่องพิมพ์ 3. Release process ออกจากการใช้ทรัพยากร ลักษณะของการติดตาย การติดตายสามารถเกิดขึ้นได้หากสถานการณ์ดังต่อไปนี้ 1. Mutual Exclusion ต้องมีทรัพยากรอย่างน้อยหนึ่งตัวที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ร่วมใช้งาน ดังนั้นมีเพียง process เดียวที่สามารถเข้างาน ถ้า process อื่นมีการร้องขอเข้าใช้งาน การร้องขอต้องถูกรอจนกว่าทรัพยากรนั้นจะว่างให้ใช้งาน 2. Hold and Write ต้องมี process การใช้ทรัพยากรอย่างน้อยหนึ่งตัว และกำลังรอเพื่อเข้าทำงานทรัพยากรอีกตัว ที่กำลังถูก process อื่นใช้งาน 3. No Preemption ทรัพยากรสามารถถูกปล่อยได้ตามความพอใจของ process ที่กำลังใช้งาน ซึ่งก็คือหลังจากที่งานของ process นั้นเสร็จสิ้น เนื่องจากขึ้นอยู่กับความพอใจของ process ว่าจะยอมปล่อยให้ทรัพยากรออกให้ใช้งานได้เมื่อไหร่ 4. Calcular Write มีเซตของ P0 P1 ถึง Pn ของ process ที่กำลังรอ เช่น P0 กำลังรอทรัพยากรที่ถูกใช้โดย P1 ขณะเดียวกัน P1 ก็รอเข้าใช้ทรัพยากรที่กำลังถูก process P2 ใช้งาน ท้ายสุด process ตัวสุดท้ายกำลังรอเข้าใช้ทรัพยากรที่ process แรกกำลังใช้งาน การกำหนดทรัพยากรด้วยกราฟ การติดตายสามารถอธิบายได้ด้วยกราฟอย่างง่ายๆ เรียกว่า System Resource Allocation Graph กราฟนี้จะประกอบไปด้วยกลุ่มของ V และกลุ่มของ E กลุ่มของ V แบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือ จุดของ P เท่ากับ Pi P2 P3 Pn เซตนี้ประกอบด้วย process ที่กำลังทำงานในระบบ และจุดของ R เท่ากับ R1 R2 R3 ถึง Rm เซตนี้ประกอบด้วยทรัพยากรทุกชนิดในระบบ และนี่คือรูปแสดงรูปแบบต่างๆของกราฟ ลักษณะของกราฟที่ใช้อธิบายการติดตาย มีรูปแบบแสดงรูปแบบต่างๆของกราฟ โดยใช้วงกลมแทน process สี่เหลี่ยมแทนทรัพยากรที่มีในระบบ จุดที่อยู่บนช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวบ่งชี้ว่า ทรัพยากรนี้สามารถถูกใช้งานได้พร้อมกันกี่ process ในรูปแบบต่อมาคือ การขอเข้าใช้งานของ process i จะใช้ลูกศรชี้เข้าหาทรัพยากรหรือกล่องสี่เหลี่ยม สุดท้ายสามารถแสดงว่าทรัพยากรนี้ได้ถูก process i ใช้งาน ด้วยการชี้ลูกศรออกจากกล่องสี่เหลี่ยม และจะพุ่งออกจากจุดที่ process นั้นๆกำลังใช้งาน และนี่คือรูปแสดงการกำหนดทรัพยากรด้วยกราฟ จากรูปแสดงการกำหนดทรัพยากรด้วยกราฟ เป็นลักษณะของกราฟที่ไม่เกิดลูป โดยมีการทำงานดังนี้ P1 รอเข้าใช้งานทรัพยากร R1 ในขณะที่ทรัพยากร R1 ให้บริการ process P2 แล้ว P2 กำลังรอเข้าทำงานทรัพยากร R3 ซึ่งกำลังให้บริการ process P3 ทรัพยากร R2 กำลังให้บริการทั้ง process P1 และ P2 ส่วนทรัพยากร 4 ว่างไม่มีเรียกใช้งาน นี่ก็คือรูปแสดงการกำหนดทรัพยากรด้วยกราฟ